มาสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติที่เป็นเลิศในเรื่องของการพัฒนาทักษะทางสมอง ไหนใครอยากเรียนยกมือขึ้น เรามาทดสอบมือของเราก่อนว่ามันทำงานหรือยังอ้าว มาพวกเรา มาซักผ้ากันมี5ขั้นตอนต้องทำมือตามคุณครูนะคะ1ขยำขยำ2ขยี้ขยี้3บิดบิดบิด4สลาดสลาด5และเอาไปตากและเอาไปตากและเอาไปตากอ้าวนิ้วมือของฉันนิ้วมือของฉันเรียงกันเป็นแถวไหนใครไม่ทำนับดูแล้ว10นิ้วพอดีนิ้วมือของฉันเคลื่อนไหวได้คล่องช่วยหยิบจับต้องว่องไวได้ที่ผ้านมมือก็ได้ไหว้สวยทุกทีอีเล็บไม่มีสะอาดดีจัง อีกสักหนึ่งเพลงตอกตะปูปอกปอกตอกตะปูปอกปอกตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอกตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอกลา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  ลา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 สลัดมือ หายใจลึกๆหลับตาสมาธิสัก1 นาที ทุกคนหลับตาสมาธิก่อนที่เราจะเรียนเราต้องทำสมาธิก่อนเพื่อให้จิตใจเราอยู่นิ่ง วันนี้คุณครูจะให้ทบทวนการปฏิบัติที่เป็นเลิศการพัฒนาทักษะทางสมองกิจกรรมที่1กับกิจกรรมที่2เราจะมาทบทวนกันฟังวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะทางสมองทั้ง4ด้านได้แก่ด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครร้อยได้ใช้มือแหย่เข้าไปได้ก็จะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายเด็กๆทำแล้วรู้สึกพึงพอใจในงานของตัวเองรู้สึกสนุกมันจะเป็นพัฒนาการทางด้าน อารมณ์เสร็จแล้วถ้าไม่แย่งของเล่นกันถ้ามีการพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วไม่ทะเลาะกันเขาเรียกว่าพัฒนาการทางด้านสังคมแล้วถ้าใครรู้ว่าสัตว์ชนิดใดกินอะไรเป็นอาหารหรือจับคู่สีได้ถูกต้องเราก็จะมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นอยากเรียนหรือยังคะ ปรบมือหน่อยเราจะสู้ไปด้วยกันลงมือได้ค่ะลงมือได้ค่ะลงมือได้ค่ะ ถ้าใครเสร็จแล้วอย่าลืมชูให้คุณครูดูด้วยนะ ถ้าใครไม่เข้าใจส่วนไหนให้ถาม อันนี้ของน้องนายสีฟ้าใช่ไหมคะเสร็จแล้วอันนี้กบเคโรสีอะไรคะ
หมามันบ่อยู่ในนี่
สีเขียว
เดี๋ยวหมามันยิงอยู่พี่
อันไหนนี่กระดูกสีเหลือง
ปลาอยู่พี่
โอเคให้คุยกัน
โอ้ยปลามันอยู่พี่
ใครไม่ได้ให้คุยกัน ตอนนี้เราจะมาเดินดูเด็กทีละคนนะคะ ว่าเขาสามารถปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน
เป็ดมันก็อยู่พี่ มากมาก
พี่มาร์คถึงไหนแล้วคะ
ยัง
พี่มาร์คถึงหนอน หนอนเขากินอะไรคะหนอน
นอนกินหนูมีหนอนแล้ว
กินผัก โอเค
หนูมีหนอน
หนูมีหนอนแล้ว หนูเหลืออะไรคะหนอนเขาจะกินใบไม้ก็ได้
เนี่ย
ของน้องเกล น้องเกลทำกระต่ายอยู่ใช่ไหมคะ เขากินอะไรคะ กินอะไรคะกินแครอทแล้วของน้องป๊อปปี้ล่ะคะ
กระต่าย ของหนูกินแครอทไปแล้วของหนูมันเดินมา
ป๊อปปี้ทำอะไรคะ เต่าใช่ไหมคะ
เต่ากินผัก
เต่ากินผัก พิษ ไหนสุนัขสีแดง ไหนกระดูกสีแดงทำให้ครูกายดูหน่อย ไหนสุนัขสีแดงกับกระดูกสีแดงหาสีแดงให้ดูก่อนเร็วๆ ไหนสีแดงไหนกระดูกสีแดง ลองแหย่เข้าไปดูสิคะ ว้าถูกต้อง เอาตรงนี้พี่นายเสร็จแล้ว โอ้โห เสร็จเหมือนกัน ไหนสีเขียว ลากเส้นสีเขียวให้ครูกายดูหน่อย ไหนสีเขียว ลากมา โอเค
ไม่แล้วบ้าน
ของพี่เบสล่ะคะ พี่เบส ไหนดูซิมันไม่ถูกข้าง ยังเหลือกี่สีคะ ไหนสีฟ้า ไหนโรงรถสีฟ้าจับให้ครูกายดูหน่อย ไหนโรงรถสีฟ้า สีฟ้าใช่ไหมคะก็ถูกอยู่
เจ้าคือว่าได้ต้อง หมู่ว่าน
ไหนใครเสร็จแล้วชูขึ้นมาให้คุณครูดูหน่อย ไหนผลงานของเรา คิดว่าตัวเองทำถูก